อันนี้มันคือแป้งอะไรอะคะ
นี่เป็นแป้งมันผสมนะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะพามากินราดหน้าในตำนานสูตรต้นตำรับเลยนะครับถ้าพูดถึงราดหน้าที่อร่อยและขึ้นชื่อในประเทศไทยเนี่ยหลายคนต้องเคยเห็นราดหน้าเอ็มไพร์ครับวันนี้เราจะมาเปิดตำนานกับร้านราดหน้านายน้อยเอ็มไพร์ซึ่งเป็นต้นตำรับสาขาแรกของแท้ของจริงนะครับซึ่งแต่ก่อนเปิดอยู่ข้างโรงหนังเอ็มไพร์ครับแต่ปัจจุบันย้ายมาเปิดอยู่ที่นี่นะครับถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดสามัคคีจังหวัดนนทบุรีครับณวันนี้ก็ขายมาเกือบจะ65 ปีแล้วนะครับในช่วงแรกเนี่ยขายอยู่ที่ซอยท่ากลางแล้วก็ขยับขยายมาที่ซอยข้างโรงหนังเอ็มไพร์ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสมัยก่อนเป็นรถเข็นเล็กๆนะครับเตาแก๊สก็ไม่มีเขาจะใช้เตาถ่านในการผัดราดหน้าซึ่งมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ส่งต่อมาให้คุณเพชรหลานของลุงน้อยเป็นผู้ดูแลครับโดยคงไว้ซึ่งรสชาติตามแบบฉบับดั้งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับเอกลักษณ์ของราดหน้านายน้อยคือหมูหมักนะครับต้องเลือกหมูอย่างดีนำมาหมักจนนุ่มโดยวิธีแบบโบราณนะครับไม่ใส่ผงนุ่มไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ผักที่ใช้เนี่ยจะมี2แบบนะครับเป็นยอดผักคะน้าซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีใครเอายอดผักคะน้ามาทำราดหน้าครับนายน้อยก็เป็นเจ้าแรกพอลูกค้ากินก็ติดใจเพราะว่ายอดคะน้ากรอบๆมันจะเข้ากันกับน้ำราดหน้าที่เค็มหวานอร่อยกลมกล่อมพอดีส่วนผักอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงครับที่เขาจะเลือกใช้เฉพาะยอดอ่อนเหมือนกันแล้วก็ลอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วทั้งราดหน้าและผัดซีอิ๊วก็สามารถเลือกผักได้นะครับจะเป็นยอดผักก้านคะน้าหรือว่าคะน้าฮ่องกงก็ได้ครับส่วนเส้นก็จะมีทั้งเส้นใหญ่เส้นหมี่หมี่เหลืองกรอบแล้วก็หมี่ขาวกรอบครับแล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นไข่ดาวไข่เจียวนะครับไข่คนก็มีแล้วก็เมนูที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ราดหน้าอย่างเดียวนะครับก็จะมีผัดซีอิ๊วด้วยแล้วก็เมนูใหม่ที่คุณเพชรได้นำเข้ามาให้มันหลากหลายมากขึ้นครับทั้งกระเพาะปลาข้าวกระเพราข้าวหมูกระเทียมของทอดของทานเล่นต่างๆนะครับเอาละครับฟังประวัติมากันพอสังเขปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเขาทำราดหน้ากันนะครับวันนี้คุณเพชรจะทำราดหน้าให้ดูซึ่งเวลาเขาทำราดหน้าเนี่ยเขาจะขึ้นทีละกระทะนะครับจะมีน้ำซุปที่เขาเคี่ยวไว้จนได้รสชาติหอมหวานแล้วก็มีหมูหมักนะครับเตาหนึ่งจะใช้หมูหมักประมาณโลครึ่งไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับเดี๋ยวรสชาติจากหมูหมักมันก็จะออกมาด้วยจากนั้นก็จะใส่แป้งมันลงไปเคล็ดลับคือค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนให้แป้งมันไม่เป็นก้อนนะครับพอสุกแล้วมันก็จะใสแบบนี้ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวน้ำราดหน้าทีนี้มาดูยอดผักกันบ้างครับเดี๋ยวเขาจะเอามาผัดกับเต้าเจี้ยวกระเทียมแล้วก็ซอสสูตรพิเศษของทางร้านเขาจะผัดออกมาคล้ายๆกับน้ำพริกเผาแบบนี้นะครับทั้งเต้าเจี้ยวและกระเทียมเวลามันโดนความร้อนขึ้นมามันจะส่งกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับจากนั้นก็ผัดจนผักสุกได้ที่ยอดคะน้าจะหวานกรอบมีรสชาติและมีกลิ่นหอมสีก็จะเขียวสดใสอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเขาใช้การผัดแทนการลวกน้ำมันมันก็จะเคลือบทำให้มันเขียวได้นานนะครับคะน้าฮ่องกงก็ทำแบบนี้เช่นกันก็จะใช้ทั้งก้านเลยนะครับไม่ได้หั่นเพราะว่าเขามั่นใจในความกรอบไม่แข็งไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยอันนี้รับประกันเลยนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะผัดเส้นแล้วล่ะครับคนที่จะเปิดร้านราดหน้าเนี่ยต้องทำเส้นให้ผ่านนะครับเพราะว่าผัดเส้นเนี่ยสำคัญมากเลยตัวเส้นจะต้องหอมกระทะเดี๋ยวดูวิธีการผัดของเขานะครับนี่ครับกระทะต้องไฟแรงนะไฟลุกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลงเส้นใหญ่เอาไปผัดคั่วให้มันหอมค่อยๆผัดใจเเย็นๆนะครับตอนนี้เส้นก็ใช้ได้แล้วล่ะครับเส้นหมี่ก็เช่นกันนำมาผัดแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนเสร็จเนี่ยเขาจะหยอดน้ำลงไปนิดนึงเพื่อให้เส้นมันมีความนุ่มนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแบบจีนเหมือนเวลาผัดข้าวผัดนะครับก่อนขึ้นเชฟก็จะหยอดน้ำลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ในหม้อเก็บความร้อนนะครับเวลาจะเสิร์ฟให้ลูกค้าก็จะใส่เส้นลงไปก่อนตามด้วยยอดผักคะน้านะครับแล้วก็ราดน้ำราดหน้าลงไปแบบนี้น่ากินสุดๆครับนี่แหละครับราดหน้าหมูหมักราคา70 บาทต้องบอกว่า perfect ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ตัวเส้นที่มันมีความนุ่มและหอมกลิ่นคั่วกระทะยอดผักคะน้าที่อร่อยไม่ขมไม่เหม็นเขียวนะครับน้ำราดหน้าที่มีความหวานเค็มกลมกล่อมหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็สุดท้ายคือหมูที่นุ่มจริงๆนะครับแล้วก็มีรสชาติอยู่ในเนื้อหมูอร่อยมากไม่ต้องพึ่งผงชูรสเลยแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับแล้วก็จานนี้คือราดหน้าเส้นหมี่หมูคะน้าฮ่องกง90 บาทรสชาติไม่ต่างกันแล้วก็คะน้าเนี่ยต้องแบบนี้ครับทั้งต้นไม่ต้องหั่นรับรองว่ากรอบหวานไม่มีเสี้ยนกินได้แบบสบายๆนะครับผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมูคะน้าฮ่องกง100 บาทมาดูเขาทำผัดซีอิ๊วกันบ้างนะครับเขาจะผัดไข่ก่อนพอไข่สุกแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็เอาหมูนุ่มลงไปผัดต่อนะครับพอหมูสุกก็ใส่ผักใส่เส้นลงไปแล้วก็ใส่ซอสผัดสูตรของทางร้านกระบวยเดียวเอาอยู่น่ากินมากนะครับสีสันนี่ใช่เลยผัดซีอิ๊วก็อร่อยครับมีรสชาติที่กลมกล่อมเส้นนุ่มหอมหมูนุ่มผักดีนะครับคือต้นทางมาดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยผัดซีอิ๊วเส้นหมี่หมูยอดผักนะครับ80 บาทจานนี้ก็สำหรับคนที่ชอบเส้นหมี่นะเพราะว่าจะได้อีก feeling นึงเพราะว่าบางคนไม่ชอบเส้นใหญ่นะครับแล้วก็ที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือกระเพราหมูหมักไข่ดาวครับ80 บาทหมูหมักที่เขาเอามาทำราดหน้านี่แหละครับเอาไปผัดกระเพราครับ ดีมากๆกระเพราเส้นใหญ่หมูหมักก็มีนะครับเมนูฟิวชั่นที่ลงตัวนี่ก็80 บาทแล้วก็มีกระเพาะปลาหม้อดินนี่เลยครับกระเพาะปลาชิ้นโตๆรสชาติแบบภัตตาคารเลยนะครับราคา100 บาทแล้วก็มีหมี่หยำหรือว่าหมี่คลุกนั่นเองรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกมากับซอสนะครับแล้วก็กินได้เลยหมี่หยำราคา70 บาทนะครับนอกจากนี้ก็จะมีของกินเล่นต่างๆครับมีขนมปังหน้าหมูมีขนมจีบนะครับมีเกี๊ยวหมูทอดชุดละ50 บาทส่วนของหวานนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเป็นฝีมือของคุณแม่ครับทำเองทุกวันเป็นกล้วยบวชชีครับนี่อร่อยมากเลยนะไม่ได้กินนานมากกล้วยมันจะหนึบๆนะครับแล้วก็ความหวานกำลังดีแล้วก็หอมกะทิแล้วก็อันนี้เป็นฟักทองแกงบวชครับรสชาติเหมือนแม่ทำให้กินแบบนั้นเลยครับถ้วยละ30 บาทเท่านั้นเองใครที่อยากกินราดหน้ารสชาติต้นตำรับนะครับนายน้อยเอ็มไพร์สาขานี้แหละนะครับมากันได้เลยอร่อยไม่ใส่ผงชูรสมีที่จอดรถนะครับตัวร้านกว้างขวางเป็นห้องแอร์นะครับห้องน้ำใหญ่สะดวกสบายพร้อมfree-wifi ด้วยเปิดทุกวันตั้งแต่ 9:30 นถึง 20:00 นครับเดี๋ยวจะแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ